ฮ่าโยไฮครับผมชื่อเบคนะฮะสวัสดีนะ วันนี้จะมาเล่น เกม ROV นะจะมีชื่อตัวละครว่าไบร์ทนะฮะ ก็ชื่อน้องผมเองแหละ น้องผมก็ชื่อไบร์ท อ่า วันนี้ฮะเป็นตัวใหม่ที่เข้านะ ผมซื้อแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้มารีวิวนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอยู่นะฮะ ก็อันนี้เป็นมันเป็น อี พี ที่สองนะ เพราะ อี พี แรกเนี่ยผมใส่ผมลงไปแล้วแหละ ผมลงประมาณช่วงแรกๆเลยอะ แต่เอนโซนะมันไม่น่าจะไหวแล้วมันเรียบร้อยนะอย่างนั้นนะ เรียบร้อยยังไง อันนี้วันนี้เน็ตผมไม่ค่อยดีนะเพราะเน็ตผมใกล้หมดด้วยนะ ก็ขออภัยด้วยนะ เสียงผมแพงๆก็เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่น ไม่มีอะไรมากครับเพิ่งตื่นเป็นคนขี้เซาฮะ มาบุกเดี่ยวฮะวันนี้ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเหงานะวันนี้ โอ้ เอามังกรไหมเพื่อนฟาร์มอะฟาร์มมังกรเนี่ย โอ้ฟาร์มผมยังอยู่บับบูอยู่เลย <coughs> อยู่ในป่าแน่นอนแน่นไงว่าแล้วอยู่ในป่า ฝั่งนั้นน่าจะเป็นใครฟาร์มนะจำไม่ได้ อ๋อเปิดตีนะครับผมเป็นอมตะก่อนฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบตายอะโด ฮะฝั่งนั้นแค่ที่สองตัวเหรอ อ๋อฝั่งนั้นบัตฟาร์มฮะบัตเทิลไฟฟาร์มฮะ แค่ที่สองเลยเหรอฟอร์เรนโลมเดี๋ยวนะฟอร์เรนโลมแล้วทำไมฟอร์เรนไปอยู่บน เป็นเออเหรอ ไม่เป็นไรอะไม่พูดทำเพลงอะเล่นอย่างเดียวอะ อยู่ในป่าแน่นอนนั่นไงโดนละ เจ้าด้วยคนเป้าไอ้โจ๊กเกอร์เนี่ย ระวังนะเฮ้ยตัวเลนเข้าหลังได้ได้เอาต่อได้เข้าได้ ฟาดฟาดอือแอดที่สองนะฮะ มังกรเลยเพื่อนโอ้ไม่ต้องรอฟงรอฟาร์มแล้ว
It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything? Really worth anything? two hundred grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning.
โอ้ฟาร์มเพิ่งมาเฮ้ยบัสเอาก่อนแล้วกันสวยผมได้ฮะ
Better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact.
มันจะแหลกๆหน่อยนะเพราะ ก็เข้าใจกันดีเนาะคนแบบ เน็ตแบบไม่ค่อยดีเพราะเน็ตใกล้หมดด้วยใครๆเคยเป็นบ้างฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมจะรีวิวตัวใหม่เดี๋ยวผมจะหาเพื่อนมาช่วยด้วยเพราะมันจะได้เออแบบเข้าใจกันง่ายนะเพราะผมก็ยังไม่เคยเล่นตัวใหม่เลยฮะแค่ดูเฉยๆแค่ดูแบบ เพิ่งดูเพิ่งดูไอ้คลิปพี่กินงายเล่นไปนะก็อาจจะจับทางได้ฮะเพราะตัวใหม่นี่มันก็โหนแค่โหนสลิงเฉยๆแค่ไหมฮะไม่ใช่นักฆ่าไรท่านนะ โอเคครับ เอนโซได้ฮะ แรดนี่ต้องได้แล้วแหละ สวยครับ กลับกันล่างก่อน ตัวใหม่นี่เป็นน้องไอรี่หรือเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรฮะที่ผู้สืบทอดไอพลังมังกรหรือดาบมังกรอะไรไม่รู้อะ กรงเล็บมังกรหรือเปล่าผมไม่ผมไม่แน่ใจ ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ เพราะ ผมยังไม่ได้ดูเนื้อเรื่องมันเลย พรุ่งนี้ก็วาเลนไทน์กันแล้วนะฮะผม ก็ถ้าเกิดใครมีแฟนก็บอกรักแฟนนะฮะ ออกเดทกับแฟนส่วนผมอ่ะไม่มีฮะ ผมจะอวยพรให้ผู้หญิงคนที่ผมชอบอยู่ หรือใครที่เป็นโสดก็ขอให้ทนเอานะ เดี๋ยวยังไงสักวันมันก็ต้องเป็นของเราอยู่ดีฮะ ไม่ต้องเพ้อไม่ต้องอะไรฮะ เข้มแข็งไว้ครับเป็นลูกผู้ชายฮะ ใครที่ไม่มีแฟนหรือผู้หญิงคนไหนที่ไม่มีแฟนนะ โตไปไงต้องมีเหมือนเดิมฮะ แค่ทนเอาในอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนหรอกฮะ ก็มันจะมาเรื่อยๆฮะความรักช่วงความรักอะไรพวกนี้ เมื่อก่อนนะผมก็เออแบบมีผู้หญิงใช่ไหมผมก็เออมีแฟนนะคบมาหนึ่งปีอะแต่ช่วงนี้ก็เลิกกันไปแล้วแหละ ก็ ปล่อยเขาแล้วกัน ถ้าเกิดเขาอยากนอกใจผมก็ปล่อยเขาแล้วกัน ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวไอ้การนอกใจนี่ก็แบบเออแบบ เดี๋ยวตามติดตัวเองเงี้ย เฮ้ยต้องได้แล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเรียบร้อยตาย ตัดแป๊บนึง โอเคมากันต่อครับผม คุยเยอะไปหน่อยครับเมื่อกี้เนี่ย คุยเรื่องความรัก ไม่เอานะ ขี้เกียจพูดเรื่องความรักแล้ว ผมไม่อยากยุ่งแล้ว อยู่แบบโสดดีกว่า อยู่แบบโสดเป็นอิสระกว่าเยอะครับ
Yeah, yeah, let's go.
ใครที่มีแฟนก็ แบบบอกรักแฟนแบบช่วยแบบ คอยแบบรักษาแฟนตัวเองนะ เพราะไอ้ผู้หญิงถ้าเกิดเวลาเบื่อเนี่ยมันจะนอกใจนะ แต่ล่างเนี่ยผมโดนนั่นแหละ ผมไม่พูดแล้ว เรื่องเนี้ย ตัดเข้าเกมแล้วละกัน บ่นเยอะ ผมเจออะไรมามากแล้ว กำลังจะได้ดาบเคี้ย ฟาร์มแป๊บนึง ฟาร์มนิดๆหน่อยๆก็พอละ สกอร์ก็สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดก็ถือว่าสูสีอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้ลงแรงนะ แต่ก็ ช่วงนี้จะไม่ค่อยลงแรงเท่าไหร่นะ เพราะยังไงอะ ไม่ค่อยขี้เกียจด้วยฮะ ก็เล่นห้าห้านี่แหละ ฟาดไปครับ ผมได้ครับผม เฮ้ยบนนี่ต้องได้แล้วแหละ เอาที่พวกเอาโจ๊กเกอร์ก่อน เรียบร้อยต้องโดนละต้องโดนละเฮ้ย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  เฮ้ยโนนะไม่เอานะเฮ้ย เฮ้ยและไถผิดเอ้ยเรียบร้อยโถเอ้ยจะตายอยู่แล้ว โอ้โหโบกมือด้วย ตัดเลยฮะเมื่อกี้นี้ ตีครับผมตีฮะตีฮะ อ้าวเอนโซอะไรเนี่ยเอ้าผมจะออกโอมิอาร์มผมไม่เอาออกผมออกเป็นดูดเลือดใหญ่ดีกว่า จะได้ดูดเลือดด้วย โอเค อุ้ยฟอเรนว่าไง สวยฮะตัวใหม่ฮะ แต่ตัวใหม่เนี่ยในทีมผมเนี่ยเขาเพิ่งเล่นเขาเพิ่งเล่นนะฮะเพราะ ดูจากสเต็ปแล้วน่าจะแบบยังไม่ แบบ ยังไม่คล่องเท่าไหร่ฮะผมก็ยังไม่เป็นเลยผมยังไม่เป็นเลยเดี๋ยวจะมาทำคลิปอยู่ฮะเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งฮะ น่าจะพรุ่งนี้ฮะเพราะวันนี้ก็ไม่ค่อยว่างด้วยเพราะวันนี้ว่าตอนบ่ายๆผมจะ ล้างรถนะเพราะพ่อบอกให้ล้างรถนะเด็กดีนะทำงานบุงงานบ้านนะไม่ใช่แบบหนีเที่ยวเหมือนกับเด็กคนอื่นนะ เน็ตไม่ค่อยดีนะโอ้ค้างๆกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้อะ เนี่ยดูครับมันติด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 ขัดขัดอะ อ๋อนั่นนะเห็นปะ เน็ตไม่ดีนะ เอนโซเดินทะลุแล้วเรียบร้อยแล้วนะ สวยครับได้มังกรผมได้ฮะ ถ้าใครยังไม่ ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมก็ ขอรบกวนกดด้วยนะเพราะเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ผมว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ ไม่ได้รีบอะไรมากฮะ <coughs> โอ้โอ้โอ้ยแหลกจัง เดี๋ยววันไหนอุปกรณ์ที่ผมพร้อมเนี่ยผมจะทำได้มากกว่านี้นะอันนี้ทำในโทรศัพท์มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องได้แล้วแหละมาผมเบิร์นตีแล้วกัน เปี้ยงเปี้ยงผมได้แล้วโอเคเลือดเด้งฮะ ผมเอามังกรก่อนดีกว่า ต้องได้แล้วแหละ เฮ้ย เอนโซอย่าเข้าไป อ๋ออ๋อเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ค้างปาปัด อุ้ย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  เฮ้ยใจเย็นพวกใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้า เอาปะมาเอาเลยเข้าเลยแล้วกันต่อเลยครับต่อต่อเลยครับต่อเลยครับฟอเรนนี่ต้องได้นะ skill สองครับ skill หนึ่งโอ้ยไม่ทันไม่เป็นไร ตู้เลนตานี่ถือว่าเล่นใช้ได้นะ งั้นผมออกเป็นดาบแดงแล้วกัน โอเคออกเป็นฟิลิปทูธแล้วกันจะได้แรงๆหน่อย เฮ้ย เอาคีปมาพวก อ๋อ เน็ตเน็ต โอเคได้ฮะ ได้ป้อมฮะ เรียบร้อย เอ้ย ต้องได้แล้วแหละ อุ้ย อย่าตาย โถ่เอ้ย เกือบแล้ว อืม ถ้าเดือดดาม ดาเมจมีอีกนิดนึงเนี่ย น่าจะตายนะ เอาวับบูก่อน เพราะตัวใหม่ยังไงก็ไม่ใช้บูอยู่แล้ว ตีมังกรเลยครับผม ไม่ต้องสนใจฮะ สิบ ยี่สิบสองต่อสิบเก้าฮะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย จะตาย จะตาย ซีก้าแพทนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้โกงมากอะไรมากฮะ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันฟาร์มอะฟาร์มนี่คือแบบ แรงจัดเลยฮะ จริงๆ ข้างบนอ่ะต้องได้นะ ผมขึ้นไปช่วยบนก่อน ตู้เล่นเอาได้อยู่แล้วล่ะ ฉันเชื่อใจว่านายทำได้ <coughs> ให้ผมเปิดอันตีแล้วกัน เอาดิ สวย ตูเลนได้ฮะ ไม่ใช่ผมอะ ได้แค่ช่วยนี่ผมก็ ดีใจแล้ว อ๋อ ซีผมเปิดตีไปแล้ว เรียบร้อย ไม่โดนอีก เอามังกรก่อน ได้เพิ่มบูทให้ผมด้วย เวลาวิ่ง เพิ่มเลือดให้ด้วย เฮ้ย เคลียร์กลางด้วยเพื่อน กลับไปเคลียร์กลาง ผมได้ฮะ <coughs> ต้องจบแล้วแหละ อย่าให้พวกมันเกิดอะ ได้ครับ ต้องได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบัตมา โอ้ย ผมเปิดตีแล้วกัน ปุ๊บ ฟันนะ ฟาด ฟาด กดดูดเลือดครับ ฟาด โอเคฮะ เลือดผมเด้งฮะ มันไม่รอดนะ มันอยู่ในป่า ผมต้องได้แล้วแหละ โอเคฮะ สตันครับผม สวยฮะ ผมได้ฮะ สกอร์ถือว่าไม่ได้แย่มากนะฮะ ค่าแปดตายสอง แอสซิสต์เก้าครับ เอาเป็นไอ เนี่ยเกาะเกิดเลยครับ เพราะมันจะได้แบบ เวลา เวลาเราแบบตีป้อมไม่แตก ถ้าเกิดเราแบบตายปุ๊บเกิดใหม่ได้ตี โอ้โห สิบนี่ โอ้ติดคือ ดันอย่างเดียวนะ ไม่ต้องสนเลยฮะ ดันฟรี อีสปอร์ตครับผม ตีครับผม ตี เฮ้ย แรดว่าไง ต้องได้แล้วแหละ มันต้องได้แล้วแหละ ตีครับ สวยครับผม ฆ่าได้ฮะ เฮ้ย บัตมา สกิลหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ตูเลนผมเข้าไปอย่างนี้เลย สกิลหนึ่ง last shot อย่างสวยงาม อย่างแม่นยำนะฮะ สปิกเกอร์มาฮะ เฮ้ย ต้องดันแล้วแหละเพื่อน โอ้ย ขยันอมจังโถเออ จะใช้สกิลไม่ใช้เนี่ย ตีครับผม คีสองพัน คีสองพันแปดฮะ โอ้โห ถือว่าแรงนะ ยิงกับคีป แต่ยิงกับคนนี้อย่างกับหมาฮะ ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว ผมตีป้อม ยิงฮะ ตีครับ ตีกันดูเลือดครับ ตี ตี เรียบร้อยฮะ ตานี้ก็ชิวๆครับผม ไม่ได้ชิวอะไรมากเงินนะ โอเค ตีป้อมมา ตีป้อมมา เรียบร้อยฮะ ชนะ ชนะอีกแล้วผม จี จี Easy นะ ตอนนี้ ดูกันซิว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะฮะ ต้องเป็นผมอยู่แล้ว โอเค ผมก็ได้ เอ็ม วี พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สกอร์ก็อยู่ที่สิบตาค่าสิบสองตายสอง แอสซิสต์เก้าฮะ damage ที่ทำไปได้ก็เยอะอยู่นะฮะ ของก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเลยนะฮะ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับทุกคน